วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร สวัสดีค่ะ โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาทุกท่านค่ะ โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร ขอต้อนรับท่านเข้าสู่บรรยากาศรั้วขาวแดง จากการร่วมมือร่วมใจของคณะครู บุคลากร นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องด้านต่างๆ ดังนี้ค่ะ โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบแปดทับเก้า หมู่ที่สาม ตำบลสูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ปัจจุบัน โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร เปิดทำการสอนสองระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง มีเนื้อที่ หก ไร่ แปดสิบเก้า ตารางวา มีอาคารเรียนจำนวน สาม หลัง และอาคารประกอบจำนวน สาม หลัง ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง โรงเรียนได้ถูกกำหนดให้จัดตั้งและคัดเลือกเป็นโรงเรียนแกนนำปฏิรูปการเรียนรู้ โรงเรียนแกนนำจัดการเรียนร่วม โรงเรียนขยายผลโครงการยุวทูตความดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โรงเรียนสุจริต และโรงเรียนลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้รุ่นที่สอง ซึ่งมีความมุ่งหมายให้มีการพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะเกี่ยวกับการเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข คำขวัญประจำโรงเรียน ก้าวไกลเทคโนโลยี ความรู้ดี มีวินัย พลานามัยเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน สัญลักษณ์โรงเรียนเป็นรูปอักษรสมภายใต้รัศมีของแสงเทียน สมหมายถึงสัญลักษณ์ชื่อของโรงเรียน เทียนไขจุดไฟสว่างหมายถึงครูผู้ให้แสงสว่างทางปัญญา รัศมีหมายถึงการมีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับของสังคม สีประจำโรงเรียนคือ สีขาวแดง สีขาวหมายถึงความสะอาดบริสุทธิ์ สีแดงหมายถึงความเข้มแข็ง กล้าหาญ อดทน อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้สร้างสรรค์เด็กดีตามแนววิถีพุทธ เอกลักษณ์ของโรงเรียน อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร มีการบริหารจัดการโดยมีวิสัยทัศน์คือ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวไกลเทคโนโลยี มุ่งสู่ประชาคมอาเซียน ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และได้พัฒนาการศึกษาและบริหารจัดการศึกษาตามพันธกิจ เป้าหมาย และกลยุทธ์ของโรงเรียน โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร มีการบริหารจัดการ โดยมีนายธีรศักดิ์แก้วบริสุทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ นางนงลักษณ์ ห่อตระกูล ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวดุษฎี สารจินดาพงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ นางเครือวรรณ สังหาร ครูชำนาญการพิเศษ นางรัตนา มีโชค ครูชำนาญการ นายพรหมชรินทร์ มหาดิลกนพรัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ นางเพ็ญพัฒน์ ชัยลอม ครูชำนาญการพิเศษ นางสาววรรณา แผงสอน ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวพิมลพันธ์ กันเดช ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวณัฐพร วัฒนาโกไสย ครู คศหนึ่ง นางสาวรสสุคน โป่งแยง บุคลากรวิทยาศาสตร์ นางสาวประภาพร อาจสิริ ครู พี่เลี้ยงเด็กพิการ นางสุพนุช ผาทอง เจ้าหน้าที่ธุรการ นายมานพ ขัดมัน นักการภา โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร มีผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานการเรียนร่วม และการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา แปด องค์ประกอบดังนี้ มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม มาตรฐานการเรียนร่วม อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม และการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา แปด องค์ประกอบ อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผลงานดีเด่นของโรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร ได้แก่ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบห้า ปีการศึกษา ส องพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบที่ สาม ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านปฐมวัย และประถมศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มูลนิธิ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาพอเพียง ภาคเหนือ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ